ถ้าสินค้าส่งออกหลักๆของอิหร่านเลยนะครับคุณ MONAI คือน้ำมัน อิหร่านก่อนที่จะถูกคว่ำบาตรล่าสุดเนี่ยสามารถผลิตได้วันละสองล้านแปดแสนบาร์เรลและขยับมาถึงสามล้านสี่แสนบาร์เรลถือว่าเป็นยอดส่งออกที่สูงมากนะฮะถ้าเทียบกับสถิติของโอเปกด้วยกันและอิหร่านเป็นชาติเป็นสมาชิกในกลุ่มประเทศโอเปกของน้ำมันและทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงน้ำมันของอิหร่านก็กล่าวว่าเราสามารถมีศักยภาพในการผลิตน้ำมันได้ถึงวันละสี่ล้านบาร์เรลดังนั้นเนี่ยตลาดน้ำมันถือว่าเป็นตลาดหลักที่อิหร่านสามารถจะส่งออกได้นอกเหนือจากนั้นนะครับก๊าซธรรมชาติอิหร่านมีก๊าซธรรมชาติสำรองอันดับสองของโลกนะครับและนอกเหนือจากนั้นก็คือ
อืม ครับ ครับ อืม
petrochemical ทั้งหมดเลยที่ที่มาจากน้ำมันเนี่ยอิหร่านสามารถจะส่งออกได้หมดไม่ว่าจะเป็นเพชรไม่ว่าจะเป็นเม็ดพลาสติกหรือไม่ว่าจะเป็นยางมะตอยหรือเบโทมินเนี่ยสินค้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยอิหร่านสามารถที่จะส่งออกได้นะฮะและในมุมกลับกันที่ผมอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยด้วยอิหร่านในอดีตคือลูกค้าเบอร์หนึ่งของไทยข้าวสารนะครับ
ครับ โอ้โฮ ครับ ครับ
เบอร์หนึ่งของไทยถ้าถามว่าลูกค้าข้าวสารของประเทศไทยคือใครคืออิหร่านมีการซื้อขายกันถึงห้าแสนตันนะฮะยางพาราน้ำตาลอิหร่านถือว่าเป็นลูกค้ารายอันดับต้นๆของประเทศไทยแต่เนื่องจากว่าเกิดมาตรการ
อืม ครับ ครับ อืม
sanction ขึ้นมานะครับทำให้ ผู้ประกอบการของไทยเกษตรกรต้องเผชิญกับปัญหาเพราะไม่สามารถที่จะซื้อขายโดยตรงกับอิหร่านได้มีการบล็อกนะฮะมีการ
ครับ อืม ๆ ครับ
บล็อกสวิฟเงินต่างๆของอิหร่านโดยสหรัฐอเมริกาอยู่ดังนั้นถ้าปลดล็อกตรงนี้ได้ผมมองว่าโอกาสของเราเองประเทศไทยเองก็ก็จะจะดีขึ้นนะฮะโดยเฉพาะเกษตรกรของพี่น้องประชาชน
อืม ครับ ครับ